แม่ผัวตัวแสบ ยุพาเป็นหญิงแก่ที่ค่อนข้างหัวรั้นมาแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่เธอเริ่มคบหากับแฟน ก็คอยแต่จะข่มเขาและยกตนข่มท่านอยู่เสมอ แต่ทว่าในสมัยที่ยังรักกันใหม่ๆ เชิดศักดิ์ที่ตอนนั้นยังมีฐานะเป็นแฟนของเธอก็ยอมทุกอย่างด้วยความรักที่จริงใจ ทั้งสองคบหากันจนได้แต่งงานสมใจ ด้วยความเห็นชอบของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย จนตอนนี้ที่พวกเขาอยู่ด้วยกันมาก็นานนมแล้ว มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าทวีศักดิ์ ชายหนุ่มถูกเลี้ยงดูปูเสื่อมาอย่างดี และสิ่งเดียวที่ต้องเคารพและเชื่อฟังให้มากที่สุดก็คือแม่ ด้วยตัวเขาเองก็เห็นตัวอย่างจากพ่อที่ทั้งรักและตามใจแม่มาโดยตลอด จนตอนนี้แม่ของเขากลายเป็นแม่ที่เอาแต่ใจ เมื่อต้องการสิ่งใดหรือเกลียดชังสิ่งใดก็ต้องเป็นไปตามนั้น แม้กระทั่งเรื่องคู่ชีวิตของลูกชายที่เธอหมายตาเอาไว้แล้ว ว่าต้องเป็นรุจี ลูกสาวของเพื่อนที่เธอเองก็ต้องการให้มาเป็นลูกสะใภ้ตั้งแต่หญิงสาวยังเรียนไม่จบจากต่างประเทศ แต่ทว่าทวีศักดิ์เขากลับไม่เคยรักใคร่ชอบพอในตัวของรุจีเลย ด้วยเขาเองก็มีแฟนอยู่แล้ว ยุพาเองถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กๆ เธอเคยทำเรื่องน่าเกลียดอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือการให้รุจีเข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านเป็นพักๆ เพื่อที่อยากจะให้รุจีและลูกชายของเธอได้อยู่ใกล้ชิดกันบ้าง โดยไม่สนใจในความรู้สึกของลูกผัวเลยสักนิด นี่ลูก แม่ว่านะ ถึงเวลาที่เราต้องแต่งงานแต่งการได้แล้ว ยิ่งนับวันอายุก็จะยิ่งมากขึ้น จะมัวเออระเหยแบบนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้ โทษคุณแม่ครับ จะรีบให้ผมกับนิออนแต่งงานกันไปทำไม เราสองคนต้องทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวกันก่อนนะครับ ทวีศักดิ์แซงทำเป็นไม่รู้ว่าคนที่แม่อยากจะให้แต่งงานด้วย แท้ที่จริงคือรุจีไม่ใช่นีออนแฟนสาวของเขา ใครบอกว่าแม่จะให้ลูกแต่งงานกับยายนั่น คนที่ลูกต้องแต่งงานด้วยก็คือรุจีคนเดียวเท่านั้น ยุพาทำตาค้อนใส่ลูกชาย รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เขาได้เอ่ยชื่อของนีออนออกมา ด้วยลูกชายเองก็รู้ดีว่าแม่ไม่ได้ปลื้มผู้หญิงคนนี้เลยสักนิด ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมเองก็ยอมตามใจคุณแม่ทุกอย่าง แต่สำหรับเรื่องการแต่งงานมีครอบครัวของผม ผมขอเลือกเองนะครับคุณแม่ สำหรับรุจีหากผมจะรักก็คงรักเธอไปนานแล้ว และอีกอย่างการที่คุณแม่มักจะเชื้อเชิญให้เธอเข้ามานอนค้างอ้างแรมที่บ้านของเรา เพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆ ผมเองเห็นว่าไม่สมควรเลย สงสารเธอออก รุจีเป็นผู้หญิงนะครับคุณแม่ เธอเองจะเสียหายได้ เลิกทำแบบนั้นเถอะครับ ยิ่งทวีศักดิ์มีท่าทีคัดค้านเธออย่างนี้ ก็ยิ่งทำให้ยุพารู้สึกเกลียดชังนิออนมากยิ่งขึ้น และแน่นอนสิ่งใดที่เธอต้องการ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนั้น ผมก็เห็นพ้องต้องกับลูกนะคุณยุพา เรื่องคู่ครองให้เขาตัดสินใจเอาเองเถิด อย่าไปบังคับ เรื่องแบบนี้คุณจะฝืนใจใครได้ เชิดศักดิ์ผู้เป็นสามีของยุพาที่ร้อยวันพันปี ก็มิเคยมีปากเสียงกับเขา แต่ว่าในครานี้เขาเห็นแย้งกับยุพาอย่างที่สุด ไม่ค่ะ ลูกสะใภ้ของฉันต้องเป็นหนูรุจีคนเดียวเท่านั้น คอยดูเถอะนะ ฉันจะทำให้หนังนิอ่อนอะไรนั่นต้องอกแตกตาย หากว่ามันยังขืนมายุ่งกับลูกชายของฉันอยู่แบบนี้ ยุพาเดินก้าวเท้าปึงปังออกไปจากห้องรับแขก ทำเอาสามีและลูกชายต้องส่ายหน้าด้วยความระอาใจในความดื้อรั้นของเธอ ทวีศักดิ์นั้นเขาก็ได้เล็งเห็นถึงอนาคตข้างหน้าแล้วว่า หากคืนตัวเขากับนิออนยังคงคบกันแบบนี้ มีหวังแม่ของเขาต้องพยายามหาสารพัดวิธี เพื่อให้เขาต้องเลิกรากับนิออนแฟนสาวแน่ๆ ดังนั้นเขาเองจึงตัดสินใจที่จะขอนิออนแต่งงานเลย และรีบพาเธอเข้าไปอยู่ในบ้าน โดยที่ไม่ต้องสนใจในคำคัดค้าน หรือการทัดทานของแม่อีกแล้ว ทำแบบนี้จะดีหรือคะทวี แม่ของคุณต้องโกรธมากแน่ๆ ท่านยิ่งไม่ค่อยชอบในตัวของฉันสักเท่าไหร่ นิออนไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดพิเรนพิเรนนี้ของทวีศักดิ์ แต่เธอเองก็เห็นความมุ่งมั่นในสายตาของเขา อีกทั้งพ่อแม่ของนิออนก็เห็นดีเห็นงามไปกับความคิดนี้ของว่าที่ลูกเขยอีกด้วย เห็นไหมพ่อกับแม่ของออนยังเห็นด้วยกับผมเลย เอางี้นะ พรุ่งนี้เราสองคนไปดูแหวนแต่งงาน และผมจะพาคุณไปถ่ายรูปแต่งงานสวยๆ เอาไว้แขวนในห้องนอนของเรา ให้ลูกให้หลานได้เห็นภายในภาคหน้า นิออนแม้จะไม่ค่อยชอบใจในความคิดนี้นัก แต่เธอก็ยินยอมทำตามที่แฟนหนุ่มจัดแจงเอาไว้ ด้วยใจของเธอก็รักเขาอย่างจริงจัง และตั้งใจเอาไว้แล้วว่า เจ้าบ่าวของเธอต้องเป็นทวีศักดิ์คนเดียวเท่านั้น ในระหว่างที่ทวีศักดิ์และนิออนกำลังเดินเรื่องการแต่งงานและจดทะเบียนสมรส ยุพาเองก็ได้เชื้อเชิญ ให้รุจีเข้ามาอาศัยในบ้านอีกแล้ว ด้วยหวังจะให้รุจีทำให้ลูกชายของเธอใจอ่อนให้จนได้ รุจีต้องกราบขอบพระคุณคุณป้าเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่สนับสนุนให้รุจีเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ เอาเป็นว่ารุจีเองจะใช้โอกาสนี้ทำให้พี่ทวีศักดิ์รักรุจีให้ได้เลยค่ะ เอาสิจ๊ะ จะทำอีท่าไหนให้เขาหลงรักก็ตามใจหนูเลยนะ ป้าสนับสนุนทุกอย่าง ในขณะที่ยุพาและรุจีกำลังวางแผนอนาคตอย่างลมๆแล้งๆอยู่นั้น ทวีศักดิ์ก็ได้ก้าวเท้าเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับนิออน แถมยังมีกระเป๋าใบใหญ่ของหญิงสาว ที่คนรับใช้กำลังหอบหิ้วเดินตามเข้ามาอีกด้วย อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันพอดีเลยนะครับ ผมกับนีออน เราสองคนมีเรื่องสำคัญจะบอก คือว่าผมกับนีออนน่ะ เราได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะเข้ามาอยู่กับผมที่บ้านหลังนี้ แต่ถ้าหากคุณแม่ติดขัด ผมกับนีออน เราจะออกไปหาซื้อบ้านอยู่กันเอง ตามประสาข้าวใหม่ปลามัน ทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นก็ต่างพากันตกใจ แต่จะมีเพียงแค่เชิดศักดิ์พ่อของชายหนุ่มเท่านั้น ที่เผลอยิ้มออกมาด้วยความสาแก่ใจ ที่ลูกชายกล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง นี่ลูกพูดเรื่องบ้าอะไรทวีศักดิ์แม่ไม่ยอมนะ หนูก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะคุณป้า พี่ทวีศักดิ์จะแต่งงานกับใครไม่ได้นอกจากหนูเท่านั้น ทั้งยุพาและรุจีต่างพากันโมโหโทโส ด้วยมิเคยยินยอมให้ทวีศักดิ์แต่งงานกับนีออนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ใครไม่ยอมก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมจดทะเบียนกับนีออนแล้ว หรือว่าคุณแม่จะให้ผมย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้ ทวีศักดิ์มีท่าทางที่หยิ่งผยองเหมือนผู้ชนะ ด้วยเขาเองรู้ดีว่าแม่ของเขานั้นไม่มีทางยอมให้เขาออกไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นเด็ดขาด ยุพาเองในเมื่อทำอะไรไม่ได้ ก็คงต้องปล่อยเรื่องให้เลยตามเลย แต่ว่าเธอเองก็มีแผนอยู่ในใจเหมือนกัน หากว่านีออนไม่ยอมออกไปจากบ้านนี้เสียแต่โดยดี ตัวเธอเองก็จะใช้รุจีเป็นเครื่องมือชั้นดี ในการกำจัดลูกสะใภ้ที่เธอไม่ยอมรับคนนี้ เอาละเอาละในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วก็คงต้องเป็นไปตามนั้น แต่ว่าหนูรุจีจ๊ะไหนๆหนูก็มาถึงที่นี่แล้ว งั้นก็อยู่ค้างที่นี่นานๆนะจ๊ะ คิดเสียว่าอยู่เป็นเพื่อนคนแก่อย่างป้าก็ได้ ยุพาบีบมือของรุจีเบาๆ เป็นการส่งสัญญาณ ว่าพวกเธอสองคนต้องร่วมมือกันทำอะไรสักอย่าง เพื่อขับไล่นีออนให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้ ได้สิคะคุณป้า รุจีจะอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ให้นานเท่าที่คุณป้าต้องการเลยนะคะ รุจีจีบปากจีบคอพูดด้วยความแค้นใจ ที่อยู่ๆผู้ชายที่เธอหมายตาเอาไว้ตลอด ก็ต้องตกไปเป็นของหญิงอื่นอย่างช่วยไม่ได้ สมศรีเดี๋ยวเธอเอากระเป๋าของคุณนิออนขึ้นไปไว้ที่ห้องของผมเลยนะ ปะที่รัก ผมจะพาคุณขึ้นไปดูรังรักของเราทั้งสอง ทวีศักดิ์อยากจะพูดให้รุจีได้รู้สึกตัวว่า สิ่งที่เธอกับแม่ของเขากำลังคิดจะทำอยู่นั้น ถึงอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ เขาจึงพยายามจะแสดงออกถึงการเอาอกเอาใจ ในตัวภรรยาหมาดๆให้ทุกคนได้เห็น การใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ในบ้าน ที่แม่ผัวไม่ปลื้มนั้น มันก็ไม่ง่ายเลยสำหรับนีออน และไหนจะรุจี ผู้หญิงที่แม่ผัวของเธอ ต้องการให้มาเป็นเมียของลูกแทนตัวเธออีก อาหารบนโต๊ะนี้ทำไมมันดูหน้าตาแปลกๆ นี่ไม่ใช่ฝีมือของนางสมศรีเหมือนเดิมใช่ไหม ยุพามองแค่ปราดเดียวก็รู้แล้วว่าอาหารทุกจานที่วางบนโต๊ะนั้นมิใช่ฝีมือของแม่ครัวที่เคยทำให้กินอยู่เป็นประจำ คือว่าเป็นฝีมือของหนูเองค่ะคุณแม่ลองชิมไข่เจียวปูนี่สิคะหนูคิดว่าจานนี้หนูทำได้อร่อยที่สุดเลยค่ะ นีออนใช้ช้อนกลางตักอาหารให้แม่สามีอย่างเกรงๆแต่ก็โดนขัดจังหวะขึ้นโดยหญิงที่ดูเหมือนจะเป็นคนนอกแต่กลับอยากมีตัวตนในบ้านหลังนี้ ว้ายห้ามกินนะคะคุณป้าอาหารเนี่ยสกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้คือคุณป้ากินเข้าไปแล้วท้องเสียจะแย่เอานะคะนี่เธอครั้งหน้าไม่ต้องเสอะทำอาหารแทนแม่ครัวหรอกนะพวกเรากินไม่ลง รุจีสั่งเสียงแข็งจิกตามองไปที่นีออนอย่างรังเกียจเป็นที่สุดทั้งที่ตัวเธอเองไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในบ้านหลังนี้เลย เอาล่ะใครไม่กินแต่ผมจะกินมานีออนเดี๋ยวผมจะจัดการอาหารพวกนี้ให้เกลี้ยงเลยนะ ทวีศักดิ์รีบตักกับข้าวฝีมือเมียของเขาใส่ปากแล้วเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยด้วยรสมือของนีออนนั้นก็เป็นที่ถูกใจของเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวสิรอพ่อด้วยอย่าเพิ่งกินหมดนะลูก เชิดศักดิ์ผู้เป็นพ่อเองก็รีบตักอาหารใส่ปากพร้อมกับเอ่ยชมนีออนไม่ขาดปากทำเอายุพาและรุจีเองก็อยากจะลองชิมขึ้นมาบ้างถ้าไม่ติดศักดิ์ศรีที่ค้ำคออยู่ทั้งสองคนจึงพากันลุกไปเสียจากโต๊ะอาหารปล่อยให้สองคนพ่อลูกและนีออนนั่งกินข้าวกันอย่างสบายใจ นี่หนูรุจีป้าว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่นะจ๊ะเราต้องทำอะไรสักอย่างที่มันเด็ดขาดกว่านี้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะคุณป้าเนี่ยรุจีต้องทนเห็นนางนั่นออดอ้อนพี่ทวีศักดิ์ทุกวันแบบนี้รุจีเองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ ยุพาเองในตอนนี้เหมือนถูกหยามหน้าและไม่ให้เกียรติจากการกระทำของลูกชายเธอคิดว่าอย่างไรเสียก็คงไม่มีทางยอมรับในตัวของนีออนได้แน่นอนดังนั้นในทุกวันเธอมักจะยัดเยียดให้ในชีวิตของลูกชายต้องมีรุจิเข้าไปมีบทบาทอยู่ด้วยเสมอ นั่นกาแฟของพี่ทวีศักดิ์ใช่ไหมเอามานี่เดี๋ยวฉันเอาไปให้เขาเอง ใช่ค่ะนี่คือกาแฟของสามีฉันเพราะฉะนั้นฉันต้องเป็นคนเอาไปให้เขาเองค่ะ นีออนเมื่อโดนท้าทายต่อหน้าต่อตาก็ทำให้เธอรู้สึกขุ่นเคืองใจขึ้นมาเหมือนกันหญิงสาวไม่เคยเข้าใจว่าผู้หญิงที่ทั้งสวยและรวยอย่างรุจีทำไมต้องมาวิ่งตามผู้ชายอย่างทวีศักดิ์ทั้งที่รุจีเองจะหาคนที่ดีกว่านี้เท่าไหร่ก็ได้ ทีแรกฉันคิดว่าเธอจะเป็นคนเรียบร้อยเห็นไม่เคยพูดไม่เคยเถียงแต่ที่ไหนได้แรงเหมือนกันนะเราน่ะ ฉันไม่ได้แรงแต่แค่ทำในสิ่งที่ต้องทำคุณทวีศักดิ์เขาเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉันแล้วเราสองคนเป็นสามีภรรยากันและที่สำคัญเรารักกันนะคะฉันถามจริงๆคุณไม่รู้สึกอะไรเลยหรอที่ต้องมาวิ่งตามผู้ชายที่เขาไม่ได้รักศักดิ์ศรีของคุณไปอยู่ที่ไหนหมดคะ แม้ว่าสิ่งที่นีออนพูดออกมามันจะแทงใจดำของรุจีเข้าอย่างจังแต่ว่าเธอก็แสร้งทำเป็นไม่สนใจในคำพูดนั้น เธอไม่ต้องมาพูดให้ฉันรู้สึกแย่ถึงอย่างไรฉันก็ไม่ยอมเสียพี่ทวีศักดิ์ไปให้เธอง่ายๆหรอกนะ รุจีตอบโต้นีออนและทำหน้าบึ้งใส่ก่อนเดินหนีจากไปอย่างไม่สบอารมณ์ส่วนนีออนเองก็ได้แต่รู้สึกสังเวชในตัวของรุจี ที่ไม่ว่าอย่างไรเธอก็ยังคิดดีไม่ได้ เป็นยังไงบ้างจ๊ะหนูรุจีวันนี้ทำคะแนนไปถึงไหนแล้วหนูต้องเร่งทำให้ทวีศักดิ์เขาเห็นใจหนูให้ได้นะจ๊ะ วันนี้หนูยังไม่เจอหน้าพี่ทวีศักดิ์เลยค่ะคุณป้าก็อีนางนีออนมันมักจะเข้ามากีดกันอยู่ตลอดนะสิคะ หนูน่ะเกลียดมันจะแย่อยู่แล้ว ยุพาเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโกรธในตัวนิออนไปด้วยคิดว่าลูกสะใภ้คงจะหวงก้างและไม่ยอมให้ทวีศักดิ์ได้พบเจอกับรุจีเลย หนูอย่ายอมแพ้มันนะถึงยังไงเราก็ต้องทำให้มันเลิกกับทวีศักดิ์ให้ได้ถ้าไม้อ่อนไม่ได้ผลสงสัยเราต้องใช้ไม้แก่แล้วล่ะจ้ะ ยุพาคิดแผนที่จะทำให้รุจีได้กลายเป็นเมียอีกคนของทวีศักดิ์อย่างที่เขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และในคืนนี้ก็จะเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดที่เธอจะทำเรื่องเลวร้ายในบ้านนี้ ไหนลูกสาวของฉันอยู่ที่ไหนรุจี อยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะลูก เสียงเอะอะโวยวายของสตรีนางหนึ่งที่ไม่ใช่คนในบ้านหลังนี้ทำเอารุจีและยุพาต้องพากันตกใจด้วยเสียงนั้นช่างเป็นเสียงที่คุ้นหูมากโดยเฉพาะรุจีเธอรู้ดีว่าใครกันที่มาเรียกหาเธอถึงที่นี่ นี่คุณแม่มาได้ยังไงคะแล้วมาเอะอะอะไรที่บ้านคนอื่นเขา ลูกก็รู้ดีนี่ว่านี่เป็นบ้านของคนอื่นแล้วทำไมถึงได้มาอยู่อาศัยและกินนอนที่นี่ทั้งที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองอีกอย่างลูกเป็นผู้หญิงนะทำไมไม่รักเกียรติของตัวเองบ้าง โสภาพันธ์เป็นแม่ของรุจีเธอทนมานานแล้วกับการกระทำของลูกสาวที่ไม่เคยเห็นหัวของเธอเลยอยากได้ผู้ชายมาเป็นของตนเองทั้งที่เขาไม่เคยรักและคนเป็นแม่อย่างโสภาพันธ์เองก็ไม่มีทางยอมให้ลูกสาวต้องทำเรื่องน่าอายอีกต่อไปใจเย็นๆสิโสภาหนูรุจีเธอก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่นะ เพราะไม่ว่ายังไงเธอก็จะต้องเป็นลูกสะใภ้ของฉันไม่ใช่คนอื่น ยุพาพยายามพูดให้โสภาพันธ์ใจอ่อนและคล้อยตามแต่ว่าคนเป็นแม่อย่างโสภาพันธ์มีหรือที่จะยอมเห็นดีเห็นงามให้ลูกสาวของตนต้องลดค่าของตัวเองเอาร่างกายมาพัวพันกับชายที่มีพันธะแล้ว แต่ตอนนี้ทวีศักดิ์เขาก็มีเมียเป็นตัวเป็นตนไปแล้วนะยุพาเธออยากจะทำอะไรก็เชิญแต่อย่าเอาลูกสาวของฉันมาร่วมทำเรื่องน่าอายนี้ด้วย กลับบ้านไปกับแม่เลยนะรุจีถ้าไม่อย่างนั้นเราจะได้เห็นดีกัน ลูกของเพื่อนแม่น่ะมีตั้งหลายคนจะเอาดีกว่านี้ก็ย่อมได้แต่ลูกอย่าลดเกียรติลดศักดิ์ศรีของตัวเองแบบนี้เลยนะ โสภาพันธ์คว้าแขนของลูกสาวแล้วรีบลากตัวเธอออกไปอย่างทุรักทุเลท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เป็นยังไงล่ะคุณอยู่ดีๆก็ให้คนอื่นเขามาถอนงอกถึงที่บ้านได้แบบนี้ เชิดศักดิ์ได้ทีก็รีบพูดทับถมภรรยาด้วยเขาเองก็อยากจะต่อว่าเธอมานานแล้วในเรื่องนี้ คุณไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันเลยนะโธ่หนูรุจีไม่น่าเลยแล้วนี่ฉันต้องมียายนีออนเป็นลูกสะใภ้จริงๆนะหรือ ยุพาเริ่มท้อกับการที่ต้องหาทางกลั่นแกล้งและหาทางทำให้ลูกชายลูกสะใภ้ต้องเลิกกันแบบนี้แถมตอนนี้คนที่ร่วมทีมกับเธออย่างรุจีก็ยังโดนแม่ลากตัวกลับบ้านไปเสียแล้วและจากนี้แม่ของรุจีคงไม่มีทางยอมให้ลูกสาวกลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีกเป็นแน่ ยุพาจำใจที่จะต้องทนอยู่ในบ้านหลังนี้กับนีออนลูกสะใภ้ที่เธอไม่เคยยอมรับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปยุพาก็เริ่มเห็นความดีในตัวของนีออนขึ้นมาเรื่อยๆด้วยหญิงสาวเป็นคนดีจากเนื้อแท้ มิได้เสแสร้งแกล้งทำแต่อย่างใด นี่โรคความดันกำเริบอีกแล้วหรือคะคุณแม่สงสัยจะลืมกินยาอีกแล้วแน่ๆเลยงั้นเอาแบบนี้นะคะจากนี้ไปหนูจะเป็นคนจัดยาให้คุณแม่และจะกำชับให้กินยาไม่ขาดเลยค่ะส่วนอาหารการกินสำหรับคนที่เป็นโรคความดันเดี๋ยวหนูจะจัดการให้เองนะคะคุณแม่จะได้สุขภาพแข็งแรงและอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับพวกเราตลอดไป ความดีของนีออนที่แสดงออกต่อยุพาในทุกวันทำให้เธอนั้นเริ่มเปิดใจกับลูกสะใภ้คนนี้ได้อย่างไม่ยากและในท้ายที่สุดนีออนก็กลายเป็นลูกสะใภ้คนโปรดของเธอไปโดยปริยาย ทางด้านรุจีเมื่อเธอเองได้กลับมาอยู่ที่บ้านของตนเองแล้วนั้นก็ได้รับการอบรมบ่มนิสัยเสียใหม่จากผู้เป็นมารดาในเรื่องศักดิ์ศรีของตนเองที่คนที่เพียบพร้อมอย่างเธอนั้นไม่จำเป็นต้องวิ่งตามผู้ชายให้เหนื่อยด้วยหากทำตัวให้มีค่าไม่ว่าชายที่ไหนก็ย่อมต้องการในตัวเธอเป็นแน่ หนูต้องกราบขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่ทำตัวน่ารังเกียจและทำให้คุณแม่ต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขาอย่างนี้ รุจีก้มกราบลงที่ตักของแม่ด้วยความสำนึกผิดที่เคยทำตัวไร้ค่าหอบผ้าผ่อนไปนอนค้างอ้างแรมที่บ้านของชายซึ่งแต่งงานแล้วด้วยคำชี้แนะยุแย่จากยุพา ถ้าหากว่าลูกคิดได้แม่ก็พอใจแล้วจ้ะที่แล้วมาก็ให้ผ่านไปแต่สำหรับยุพาแม่คงไม่มีทางมองหน้าเธอติดอีกแล้วมีที่ไหนกันชักชวนให้ลูกสาวของแม่ต้องทำตัวเสื่อมเสียเป็นผู้ใหญ่เสียเปล่าแต่กลับทำเรื่องน่ารังเกียจ รุจีนั้นทำได้เพียงพูดแก้ต่างให้กับยุพาด้วยตัวเองก็รู้ดีว่างานนี้แม่ของเธอได้โกรธยุพาเอามากๆและตัวเธอเองก็คงไม่มีทางได้กลับไปเหยียบที่บ้านหลังนั้นอีกแน่นอน